อืม ตอนนี้ก็อยู่บ้านนะนะคะ สำหรับ ที่ผ่านมาเจอาก็ ก็ขอโทษ เอฟ ซี ไปแล้ว แต่ก็ขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าเจอามา <laughs> ก็ยังเป็นศูนย์อยู่ <laughs> อันนี้ก็พูดไปเรื่อยๆก่อนเนาะ เผื่อ เอฟ ซี รู้ตัวว่าเจอามา อือฮึอือฮึ ก่อนอื่นต้องขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ เมื่อคืนก็ขอบคุณไปแล้วล่ะ ว่าขอบคุณมากที่เข้ามาให้กำลังใจ เจ อาร์ และ เจ อาร์ ก็รู้สึกดีมากๆมากๆดี ที่อย่างน้อย เจ อาร์ ก็รู้สึกว่า เอฟ ซี ยังรักและเมตตา เจ อาร์ อยู่ แล้วก็ให้อภัยในหลายๆสิ่งที่ ทำลงไปนะคะ บางทีเราก็ฟิลขาดนะคะ อันนี้ เจ อาร์ ก็ขอเป็นอุทาหรณ์ให้กับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะคะ ว่าการที่เราจะมีอารมณ์อะไรก็ตาม ขอให้เรามีสตินะคะ ทุกคน อืม ทำอะไรลงไปแล้ว บางทีเราก็ไม่สามารถเรียก เรียกความรู้สึกนั้นกลับมาได้ อันนี้จาก็รู้สึกไม่ดีนะ สำหรับตัวเองอะไรเงี้ย ก็มี เอฟ ซี หลายท่านห่วงใยมา จาก็รู้สึกไม่ดีเลยที่ทำให้ เอฟ ซี เป็นห่วงนะคะ อันนี้ต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยนะคะ อืม อันนี้พูด ไปเรื่อยๆนะ ว่าตอนนี้ก็ศูนย์คนที่เข้ามาดู เจ อาร์ มาฟัง เจ อาร์ ตอนนี้พ่อกับพี่ชายก็ไปดูแม่ โดยมีพี่สาวมาช่วยดูแลแม่อีกทีหนึ่ง โอเค เจาก็เลยว่างเลยทีนี้ อืม ก็ดี บางทีการได้พูดคุยกัน การได้ทำความเข้าใจกัน ในหลายๆเรื่อง มันก็จะทำให้ ปัญหาต่างๆที่เราคิดว่ามันจะผ่านไปไม่ได้ มันผ่านไปได้อะทุกคน มันผ่านไปได้ เปิดใจให้กว้างนะ บางที อันนี้เอา เจ อาร์ เป็นตัวอย่างนะทุกคน ปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาเนี่ย บางทีการที่เราไม่รับฟังใคร หรือการที่เราไม่เปิดใจ ฟังเขาบ้างอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราแบบ อืม มืดบอดนะคะ อันนี้พูดคุย สักหน่อย <laughs> ตอน เอาสักสิบ สิบ ยี่สิบนาทีนะ โอเค แล้วแจก็จะไปทำภารกิจ นะทุกคน อันนี้แจก็ วัตถุประสงค์ของการออกมาก็ ก็คือขอโทษ เอฟ ซี นะคะ ที่จริงนะ ช่องนิยายรักโรแมนติกของแจน่ะ คาดหวังอย่างมาก เวลา เอฟ ซี เข้ามาแล้วจะได้มีความสุขนะ ทุกคนนะ อืม นั่นคือวัตถุประสงค์ของ เจ อาร์ แต่ตอนนี้ก็เจาก็กลับมาแล้วล่ะค่ะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวต่อไปเจาก็จะ ลงนิยายให้ เอฟ ซี ฟังเหมือนเดิมนะ นะคะ อืม ก็มาอยู่เป็นกำลังใจให้เจเหมือนเดิมนะ ยังไงเจาก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ก็จะอยู่กับ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะคะ รัก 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 เอฟ ซี แล้วเนี่ย จะทำยังไงได้อีกล่ะ อืม อย่างนั้นก็ ต้องหาเวลามาอ้อน เอฟ ซี อยู่เหมือนเดิม ทุกคนจ๋ากี่นาทีแล้วจะขออนุญาตจบไลฟ์นะจะขอบคุณมากขอบคุณมากสำหรับสิบสามท่านที่เข้ามานะคะจะขอโทษนะที่ทำให้ เอฟ ซี ไม่สบายใจโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะตอนนี้ก็มีคุณนิชาคุณอาร์ตคุณชนเนตรคุณลุงทิพย์ คุณบัณฑิตาแล้วก็คุณอาร์ตนะคะขอบคุณนะขอบคุณทุกคนสละขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนมาก จะรัก เอฟ ซี ที่สุดเลยค่ะขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณขอบคุณจะขออนุญาตจบไลฟ์ค่ะรักทุกคนนะแล้วก็ขอโทษด้วยสวัสดีค่ะ รัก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  เอฟ ซี ค่ะ